คล ว่าการเว้นจากบาปการสำรวมจากการดื่มน้ำเมา และความไม่ประมาทไว้ในคาถาแม้นี้ ดังพรรณนามาชนี้ ส่วนภิกษุทั้งหลายในปัจจุบันนี้ โดยมากปายโตแปลว่าโดยมากนะ ปายโตโดยมากนะโดยว่าโดยมากสวดกันด้วยอำนาจแห่งณคณะว่า รติวิ อืม นะสวดกันว่ารติวิ <laughs> อ่า อารติวิรติปะปะอารติวิรติปาปาหรือเปล่า <laughs> อ่า เห็นไหม เอาว่า เออก็ณคณะ อืมก็ณคณะย่อมไม่เหมาะหรือว่าไม่ย่อมไม่สมควร อ่าเพราะท่านอ่าเพราะบทว่านะเพราะบทว่านะ เพราะ บทว่าณสนาทิมหา นะท่านคัดค้านไปแล้วหรือว่าท่านห้ามไว้แล้วในคำนี้ว่า แปลออกไหม ฮะแปลออกไหม <laughs> เออหวังว่าคงแปลไม่ออกแน่ๆ <laughs> อืม เอาหวังว่าตอนนี้แยกบทให้ออกเลยนะถ้าอยากอยากจะรู้ต้องแยกบทให้ออกตรงนี้
นะ
อืมอืมอืม แยกบทให้ออกเป็นอะไรเนี่ยเป็น
นะ
นะ
อัจฉกะ
บวก อืมอืม
อัจฉกะ
ฮะอัด
อัจฉกะ
อัฏฐะ อ่าอัฏฐะ อัฏฐะแล้วก็อัคระ อัคเรสุ อืม สอเสือมันหายไปไหน ฮะ อัคเรสุ ปาเทสุ อ้าวทำไงต่อ
อาจารย์ขอไข่มันเป็นชอช้างอาจารย์พิมพ์เป็นชอช้าง
ฮะอ๋ออ๋อชอช้าง เป็นชอช้างได้ไงขอไข่ แสดงว่าตาลายแล้ว
อือฮึ
สนา
สะ สังบวกอาทิ
อ่าสนาแล้วก็บวก
อาทิมหา
อา
อาทิม อาทิ
ทิม
บวกหา
หา หนึ่งประโยค แล้วก็โย บวก
แล้ว อะ
อนวา
วตัง
อืมแล้วก็ วัตตังวัตตังตอนนี้เท่ากับ
พุตตัง
วัตตัง อ่าวัตตังตอนนี้เท่ากับวัตตัง แยกให้ออก เขาบอกว่า สนา สนาสนา อ่าสนาตัวนี้ประธานนะประธานสนา อืม สนา ในบาทที่มีแปดพยางค์คำว่าอักขระแปลว่าพยางค์นะ อักขระแปลว่าแปดพยางค์นะในบาทที่มีแปดพยางค์ อืมท่านบอกว่า สะและนะคณะ ย่อมไม่มี ย่อมไม่มีในเบื้องหลังจากพยางค์แรก อาทิมหานี่คือจากพยางค์แรก เห็นไหม ต่อไปอีกยอก็คือยะคณะ อ่ายะคณะ ย่อมมี ในเบื้องหลังจากสี่อักษรแรก จากสี่อักษรแรก อืม คาถานี้ชื่อว่าวัตตะ <laughs> ชื่อว่าวัตตะคาถา <laughs> หรืออีกเรียกอย่างหนึ่งเรียกว่าปัจจยาวัต
อืม
ปัจจยาวัตตะนี่นี่เห็นไหมเห็นไหม วัตตะนี่นะก็คือปัจจยาวัตตะนั่นเองชื่อว่าวัตตะ ฟังรู้เรื่องไหม เนี่ยหลังจากอักษรตัวแรกคือในบาทคาถาที่มีแปดพยางค์เนี่ยในบาทคาถาในบาทคาถาที่มีแปดพยางค์เนี่ย หลังจากอักษรตัวแรกก็คือหลังจากพยางค์แรก ตัวไหน ฮะ อารตี วิ
ตัวที่สองนะอาจารย์
ปาปา เนี่ยตัวไหนอักษรแรก
อาละ
อืม
สองสามสี่เนี่ยเขาห้ามอะไรอาจารย์
ก็คือตัวนี้อักษรแรก อ่านี่อักษรแรก หลังจากสี่พยางค์หลังจากสี่พยางค์หนึ่ง หนึ่งสอง
สาม
สาม สี่
ห้า
อ่าท่านบอกว่าเป็นยะคณะตรงนี้ เอาตรงไหนดี เอาตัวนี้ใช่ไหม ใช้เครื่องหมายดีเครื่องหมายไหนดี <laughs> อ่า เครื่องหมาย อักษรตัวแรก ตรงว่าตรงนี้ท่านบอกว่า หลังจากพยางค์แรกห้ามสะกับนะ
อืม
สะ
นะ
กับนะคณะห้าม เห็นไหมท่านห้าม เขาบอกว่ายะคณะเนี่ยคาถาใด ที่มียะคณะ เนี่ยยะคณะรตีปาเนี่ยรตีปาเนี่ย มันอยู่หลังจากสี่อักษรแรก อา หนึ่งละสองตีสามวิ
สี่
อ่าวิสี่ วิสี่เนี่ยหลังจากสี่อักษร อันนวาเนี่ยอันนวาเนี่ยแปลว่าจากสี่อักษร อ่าเป็นสี่อักษร อืม เขาเรียกว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็นพเหลี เป็นพเหลีเป็นเป็นเป็นอะไรเขาใช้ศัพท์ เขาใช้ศัพท์แทนตัวเลข
อืม
อันนวาแปลว่ามหาสมุทรมหาสมุทรมีเท่าไหร่
สี่ สี่
สี่ละกัน
มีสี่
มหาสมุทรมีสี่เพราะฉะนั้นมหาสมุทรตัวนี้เท่ากับเลขสี่
อืม
ก็คือสี่อักษรแรกนั่นเอง เข้าใจไหม
เข้าใจ
สี่อักษรแรกเนี่ยหลังจากสี่อักษรแรกให้ ให้มียะคณะ มียะอนะนะมียะคณะจากสี่อักษรแรก เนี่ยหลังจากพยางค์แรก ท่านบอกว่าณ สนาก็คือห้ามมันคือไม่มีนั่นเองไม่มีสักคณะและณคณะ เพราะนั้นอาจารย์ที่ท่านบอกว่าอ่าภิกษุปัจจุบันนี้นะภิกษุปัจจุบันนี้โดยมาก สวดด้วยอำนาจแห่งณคณะว่ารติวิ ก็คือตัวนี้นะรติวิไม่เป็นรตี เป็นรติวิแบบนี้ ท่านก็เลยกล่าวแย้งมาว่าเขาว่าณณคณะไม่ควรว่างั้น เออณคณะไม่ควรรติวิไม่เหมาะว่างั้น <laughs> อ่าเพราะในคัมภีร์อะไรในคัมภีร์วุตโตไทยนะในคัมภีร์วุตโตไทยเนี่ย ท่านจะมีคำว่าตัวนี้แหละเนี่ยเนี่ยตัวนี้แหละเนี่ยนะ สนาแล้วก็อาทิมหาเนี่ยนะสนาทิมหาเนี่ย อืม ที่ท่านพูดไว้ อันนี้เขาพูดโดยส่วนมากเท่านั้นนะมันเลยนะณสนาทิมหาเนี่ยณสนาทิมหาเนี่ยณตัวนี้กับสนาทิมหาตัวเนี้ย ท่านพูดไว้โดยส่วนมาก ถ้าเป็นผู้เจ้าแล้วไม่สนใจเลยผู้เจ้า หลังจากพยางค์แรกณคณะสคณะมีเยอะแยะเพียบเลยคาถาในคาถานะ อืม เพราะนั้นเราก็เอาตามผู้เจ้าดีกว่า <laughs> เออถึงกฎเกณฑ์ท่านบอกว่าห้ามไว้เราก็สามารถแต่งได้ เออเราก็สามารถแต่งได้เพราะฉะนั้นจะสวดเป็นรติวิก็ได้ อารติวิรติปาปาก็ได้ ไม่ผิดถามว่าผิดไหมไม่ผิด อืมเพราะพระพุทธเจ้าทำเป็นตัวอย่างให้ คาถาในคาถาที่พระพุทธเจ้าตรัสมาสักคณะณคณะเพียบเลย
อ้าว วิ วิวิรติไม่ได้สิอาจารย์
พระเจ้าไม่สนใจ นะ
วิรติมันก็ไม่เป็น มันก็ไม่เป็นยะคณะดิ
ไม่ใช่เขาเอาเนี่ยเนี่ย ก็ไม่เป็นยะคณะ เนี่ยที่ท่านพูดไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยหมายถึงว่าที่ท่านพูดไว้เนี่ยก็คือโดยส่วนมากเข้าใจไหม เอาใจโดยส่วนมากเข้าใจไหม อ่าโดยส่วนมากท่านกำหนดไปแบบนี้เนี่ยส่วนส่วนมากท่านกำหนดไปแบบนี้
แต่อันนี้ไม่ส่วนน้อย
อ่าแต่ว่าที่จริงแล้วพระเจ้าไม่สนใจหรอกคาถาที่พระเจ้าตัดเป็นหลังจากอักษรตัวแรกเนี่ยหลังจากพยางค์แรกเนี่ย อ่าเป็นณคณะก็มีเป็นสคณะก็มีเยอะแยะ อ่าเป็นณคณะก็มีเป็นสคณะก็มีเยอะแยะ อ่าลองไปเปิดในพระไตรปิฎกเพียบเลยนะ เพราะฉะนั้น
ณ ณคณะนี่มันจะเป็น
ที่ท่านพูดเนี่ยพูดไว้เป็นหลักการเท่านั้นเองพูดไว้เป็นหลักการ นะ
ละ ละหุละหุละหุ
เพราะฉะนั้นเวลาจะไปแต่งโชว์สามารถจะไปแต่งโชว์แต่งได้ทั้งนั้นเลยแต่งยังไงก็ไม่ผิดขอให้แต่งไปครบแปด ถ้าแต่งยังไงก็ไม่มีผิด ผิดอยู่ที่เดียวก็คือ ผิดที่สนามหลวงครับเพราะฉะนั้นอยากได้สนามหลวงต้องไปแต่งตามเขาครับ เขาให้แต่งว่าห้ามสักคณะและณคณะก็ไม่ต้องแต่งครับ แต่งไปโดนแน่นอนครับ <laughs> แล้วก็หลังจากสี่อักษรแรก ก็ต้องเขาให้แต่งเป็นยะคณะครับเขาให้แต่งเป็นยะคณะ เพราะนั้นต้องแต่งเป็นยะคณะครับถ้าไม่แต่งเป็นยะคณะก็โดนอีกเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นอยากได้ของเขาก็ต้อง เอาตามเขา เข้าใจไหม ที่ท่านทำเป็นหลักไว้ให้เนี่ยก็คือ พูดไว้โดยส่วนมากเท่านั้น
อาจารย์ครับ ยะคณะกับณคณะดูยังไงครับ
นะ
ดูยังไง
เอา ถ้าเป็นณคณะก็คือละหุหมดไง
โอ้
ณคณะนี่คือละหุหมดไงถ้าเป็นยะคณะก็คือ
ถ้าเป็นยะนี่คือทะลุ
มามีละหุแล้วก็ครุครุนี่ยะคณะ
อืม
เห็นไหม
มุนินมุนินโทเนี่ยนะ
ฮะ
ยะยะคณะ
เออมุนินทรน่ะมุนินทรน่ะคือเป็นยะคณะ
แล้วแล้วสะคณะนะอาจารย์
เอาสาคณะ อ่าอันนี้ก็เอาสมมติสมมตินะละติวีนะเอาง่ายๆละติวี อย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็คือละหุละหุคลุ อย่างเงี้ย
หนึ่ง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 เนี่ยไม่ได้หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้
นะหนึ่งหนึ่งสองเขาเขาไม่เขาไม่ให้แต่ง
ร้อยร้อย ร้อย ร้อยสิบเอ็ดกับร้อยสิบสองเนี่ยไม่ได้
อ่าเขาไม่ให้แต่ง อ่าก็คือละหูหมดแล้วก็ละหูสองตัวแล้วก็คลุหนึ่งเนี่ยเขาไม่ให้แต่ง เนี่ยในสนามหลวงนะในสนามหลวงนะในสนามหลวงเขาไม่แต่งนะ อ่าเพราะในสนามหลวงเขาเอาตามนี้ อืมเพราะนั้นหลังจากสี่อักษรแรกนะหลังจากสี่อักษรแรกต้องเป็นยะคณะเนี่ยในสนามหลวงนะ แล้วก็หลังจากพยางค์แรกหลังจากพยางค์แรกห้ามสะและณคณะ อ่าห้ามสะและณคณะสะคณะก็คืออะไร หนึ่งหนึ่ง สอง <laughs> อ่าณคณะคืออะไร หนึ่งหนึ่งหนึ่ง <laughs> เลขหนึ่งหมายถึงละหก เลขสองหมายถึงครุ อันนี้เขาจะไปสอนอยู่ในนู้นประโยคแปดนู่นในประโยคแปดแต่ท่านใส่มาให้ตรงนี้ก็อธิบายให้ฟัง เข้าใจไหม เวลาแปลเนี่ยแปลจากช่วงแรกก่อนก็คือ ในบาทคาถาที่มีแปดพยางค์เนี่ย นะหลังจากพยางค์แรก อืมนะก็คือห้าม นะห้ามสะและนะคณะ ห้ามสะคณะและนะคณะ หลังจากสี่อักษรแรก ให้มียะคณะ คาถานั้นจึงชื่อว่าวัตตคาถา วัตตะในที่นี้ก็คือ ปัทยาวัตนั่นเองตรงนี้ ได้ไหม <laughs> รู้เรื่องหรือเปล่า
ได้ครับ
เออเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
เออเพราะฉะนั้นอาทีมหาก็คือพยางค์นะหมายถึงพยางค์นะหมายถึงพยางค์ตัวนี้ อา ตัวนี้คือพยางค์ ที่เขาจะนับคณะได้ก็คือหลังจากพยางค์แรก นะแล้วก็หลังจาก สี่พยางค์ นะก็จะนับคณะได้ อันนี้เป็น รติวี <laughs> อ่าแต่ว่าแต่ท่านสวดเป็นรติวิใช่ไหม อืมแต่ในคาถาเป็นอะไรในคาถาอารติวิรติปาปา อืม เพราะสาบาลีวิรตีไม่มี อารตีก็ไม่มีวิรตีก็ไม่มีผู้เจ้าตรัสมีแต่วิรติ ใช่ไหม แต่ในคาถาเป็นอารตีวิรตีปาปาเพราะต้องการทำไม เออ เพราะต้องเพราะไม่ต้องการอะไรเพราะไม่ต้องการสักคณะและนะคณะก็เลยใส่เป็นอะไรอารตีวิรตีปาปา อืม ได้นะหวังว่าคงได้ <laughs> ไอ้หวานนะ หวังว่าคงแปลได้นะคาถานี้นะ แปลช่วงแรกที่ตรงนี้นะแปลช่วงแรกตรงนี้ เวลาแปลก็แปลไปเลยนี่เนี่ยในในบาทที่มีแปดอักษร แล้วก็มาแปลหลังจากพยางค์แรก ไม่ให้มีสะคณะและนะคณะ ต่ออีกหลังจากสี่พยางค์หลังจากสี่พยางค์ ให้มียะคณะ คาถานี้ชื่อว่าวัตตะคาถา วัตตะในหมายถึงวัตตะตัวนี้นะ อืม เวลาเขาแปลก็คุณคำแปลเขาแปล <laughs> หลังจากสี่พยางค์แรก ยะคณะ ย่อมมีในคาถาใด คาถานั้นชื่อว่าวัตตะเวลาเขาแปลจริงๆนะ อืมนั้นอยู่ในในโน้นในคัมภีร์ วุตโตไทยต้องไป ก็ไปหาเปิดดูเอาหรือไม่ก็ไปหาซื้อมาดูเอา อ่าต่อไปท่านบอกว่า ชะคณะว่า ชะคณะนั่นแหละว่า รติรติวิ อืม จึงเหมาะ เพราะท่านไม่ห้ามไว้ เพราะท่านไม่ห้ามไว้ นะเป็นอะไรนะ อารตีใช่ไหม อารตี วิ
ระติ
ร ตี
ปะปะ
ปาปาใช่ไหม
สี่ ปาปา
เออปาปา อ่าว่าเป็นชาคณะละตีวิคือตัวนี้ ตัวนี้ละตีวิ ละตีวิจึงเหมาะท่านบอกว่าอะไร เป็นอะไรละตีวิก็คือละหุคลุละหุเนี่ยเป็นชาคณะ ก็คือนอกจากสะและนะแล้วคณะอื่นได้หมด เออคณะอื่นได้หมด ต่อไปท่านบอกว่าอะไรเนี่ย แม้ยคณะว่า รติปา ก็ย่อมเหมาะเหมือนกันเพราะพระบาลีว่า นะเพราะพระบาลีว่า โยนวา คือตัวนี้ เป็นนวาคือตัวนี้ก็คือหลังจากสี่อักษร สี่จากสี่พยางค์แรกหลังจากสี่พยางค์แรกให้มียะคณะ อ่าต่อไปอีกทำไงต่อ และย่อมสมกันกับด้วยยะคณะ ว่า จะทำเม เห็นไหม แม้คาถานี้ก็ชื่อว่าปัจจยาวัต เอ้าคาถาไม่ใช่คาถังเหรอไม่ใช่คาถาเหรอทำไมเป็นอีทาง <laughs> อีทาง ใช้อะไร ฮะ อืม
คาถาปาฐะเหรออาจารย์
โอ้ไม่ใช่ก็ใช้อะไรคาถาวจนัง คำมันเป็นพระคาถา
โอ้
เข้าใจไหม
โหแบบนี้นี่เอง
คือ คำมันเป็นพระคาถา นี่ เออในในในนี้ในนี้ต้องเป็นแบบนี้คาถาวจนังมันถึงจะเป็นอีทังนะ เพราะคาถาเป็นอิทธิลิง ทำยังไงจะให้เป็นทำยังไงจะให้เป็นนปุงสกลิงก็คือใส่วจนังเข้ามา แต่จริงในคัมภีร์วุตโตไทยเนี่ยคำว่าวัตตังเนี่ยแปลว่าคาถา คำว่าวัตตังแปลว่าคาถา วัตตังคาถา อ่าต่อไปการพรรณนาคาถาที่หกอ่าการพรรณนาเนื้อความคาถาที่หกจบแล้ว
ถูก
จบพอดี คาถานี้หวังว่าคงแต่งออกคงคงแปลออก <laughs> อะคงแปลออกเนาะ <laughs>